หนึ่งวันกับนักเรียนนิวซีแลนด์ ซึ่งวันนี้นะคะจะ special นิดนึง เพราะว่าปันมีแผนไปโรงเรียนวันหยุดค่ะ วันนี้นะคะเป็นวัน Open Day ของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนนะคะก็อนุญาตให้นักเรียนมาทำ practical ได้ วันนี้ปันเลยลงทะเบียนมาทำ microscope ค่ะ เพราะว่าตอนสิ้นปีปันจะมีสอบ อยากจะบอกว่าปันเป็นคนชอบดู microscope มากเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ปันดูมา ปันไปถึงโรงเรียนตั้งแต่ตอน 10 โมงแล้วก็กลับตอนเที่ยงค่ะ เพราะว่าปันนัดน้องปันไว้ค่ะ อันนี้ปันแอบผ่าน campus ปันด้วย อันนี้ก็จะเป็น senior campus ค่ะ แต่เมื่อกี้ปันไป junior campus มา หลังจากนั้นนะคะน้องก็มาเรียบร้อยแล้ว แต่คือปุนลงผิดบัส Anyway นะคะ เราก็ไปร้านอาหารไทยกันค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ได้กินเป็นส้มตำ อยากจะบอกว่าปันชอบกินส้มตำมาก แล้วที่นี่นะคะปันก็ได้กินสุกี้ผัดด้วย หลังจากนั้นนะคะก็จะมีร้านบิงซูเปิดใหม่แถวๆนิวมาร์เก็ต ปันเลยไปลองบิงซูชาไทยค่ะ แล้วก็ไปถ่าย photo booth กับน้อง คือปกติไม่ค่อยได้ถ่ายกับน้อง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อร่มกัน เพราะอันเก่าปันพังหมดแล้ว ช่วงฝนตกนะคะนิวซีแลนด์จะลมแรงมาก Anyway นะคะ ก็ประมาณบ่าย 3 แล้วเราก็กลับบ้าน กลับบ้านก็มาซักผ้าตากผ้าค่ะ แล้วก็มากินไอศครีม แล้วก็ตัดไปตอนกินข้าวเย็น พอหลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บนะคะ ปันก็มาทำการบ้านแล้วก็นอนค่ะ That's it for today. Bye bye.